บทความดีๆนำมาฝากโดย Dog Wonderland House Kennel เส้นทางสู่มืออาชีพ โลกของคนจูงสุนัข Dog Handler ในวงการประกวด การก้าวสู่วงการประกวดสุนัขในฐานะ คนจูงสุนัข หรือ Dog Handler นั้นไม่ใช่เพียงแค่การเดินเคียงข้างสุนัขแสนรักเท่านั้น แต่คือการผสมผสานระหว่างศาสตร์และศิลป์ที่ต้องการทั้งใจรักความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน และนี่คือเดบิวต์แรกของ handler มือใหม่กับสุนัขคู่ใจวาเลนติโนเลิฟเวอร์สายพันธุ์อเมริกันอาคิตะ หัวใจสำคัญมากกว่าความรัก ผู้ที่จะก้าวสู่เส้นทางนี้ได้อย่างมั่นคง ต้องเริ่มจากใจรักในสุนัขอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือความตั้งใจที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง Dog Handler มืออาชีพจำเป็นต้องมีความใจเย็นและเข้าใจจิตวิทยาของสุนัขเพื่อดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวสุนัขแต่ละตัวออกมาได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ไหวพริบและการตัดสินใจที่เฉียบคมยังเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการแข่งขัน ความรู้คู่ประสบการณ์ กุญแจสู่ความสำเร็จ การเป็น Dog Handler ที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่องการทำความเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของทั้งสุนัขตัวเองและคู่แข่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่ชัยชนะในสนามประกวด ความรู้เหล่านี้ไม่ได้มีสอนในตำรา แต่ต้องอาศัยการเรียนรู้และแสวงหาความรู้อย่างไม่หยุดยั้ง มากกว่าแค่คนจูงสุนัข มืออาชีพตัวจริง Dog Handler มืออาชีพหลายคนเป็นผู้ที่มีความรู้และภูมิหลังที่น่าทึ่งบางคนเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ หรือมีอาชีพการงานที่มั่นคงความเป็นมืออาชีพนี้สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทและความมุ่งมั่นที่พวกเขามีต่อวงการนี้ สุนัขคู่ใจมากกว่ามูลค่า สุนัขที่เข้าร่วมการประกวดล้วนแต่เป็นสุนัขที่มีคุณภาพและมูลค่าสูง พวกเขาผ่านการคัดเลือกและฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น ทั้งในด้านโครงสร้างร่างกายจิตประสาทและอารมณ์ ทีมเวิร์กที่แข็งแกร่ง คนและสุนัข ความสำเร็จในการประกวดสุนัขไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Dog Handler เพียงคนเดียว แต่เกิดจากทีมเวิร์กระหว่างคนและสุนัขการสร้างความผูกพันและความเข้าใจระหว่างกันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทั้งคู่ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ โลกใหม่ของสังคมไทย วงการประกวดสุนัขในประเทศไทยกำลังเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สังคมไทยควรเปิดรับและทำความเข้าใจถึง ความเป็นมืออาชีพของ Dog Handler และคุณค่าของสุนัขที่เข้าร่วมการประกวด เส้นทางสู่ความเป็นมืออาชีพอาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ด้วยใจรักความมุ่งมั่นและความรู้ที่ถูกต้องใครๆ ก็สามารถก้าวสู่วงการนี้และสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและสุนัขคู่ใจได้